พี่น้องเนาะทางหมอเพิ่นบ่ได้คีย์มาให้
อื ม
บัดนี้เพิ่นคีย์ลงในคอมมาเพิ่มนะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่มขึ้นมาอีกหมื่นหมื่นหมื่นสี่กว่าๆเพิ่น
พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเฮากะ สำบายอกสำบายใจแล้วบัดที่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือ ทางบ่าวตูนและทีมงานก็ได้ยินคร่าวๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ยินคร่าวๆว่าอ่าทางท่านหมอเพิ่นนี่แหละเว้าพี่น้องเอ้ยเนาะก็เพิ่นบอกคร่าวๆมาได้ยินแว่วๆมาว่า อ่า บ่แน่พี่น้องเอ้ยบ่แน่ ถ้าว่าในอ่าในมื้อนี้ในค่ำคืนนี้ตื่นมาบ่มีหยัง อ่า คาดเคลื่อนบ่แน่มื้ออื่นอาจสิได้ออกจากห้อง ไอ ซี ยู ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็เป็นผลดีพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาก่อนอื่นทางบ่ตูนก็ต้อง ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะทั้งอ่าท่านหมอเพิ่นหรือว่าอ่า ทุกแพทย์ทุกคณะนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะตั้งแต่อ่าสั้น อ่าสูงๆลงมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก่อนอื่นทางบ่ตูนก็ต้อง กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่คู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าสิอยู่ในและต่างประเทศบ่ตูนก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้อง เข้าสู่ช่องบ่าวตูน channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะพบพ่อกับบ่าวตูนมื้อนี้บ่าวตูนก็ ยังอยู่โรงพยาบาลคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าตั้งบ่าวตูนก็ อ่าลงมาแต่เยี่ยมน้องหมู่ช่วงเป็นเวลาห้าโมง ห้าหกโมงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางอ่าทีมงานเฮาก็เลยลงมาเยี่ยมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าก็ต่อ จากอีกคลิปคลิปอ่าหนึ่งนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายมันเป็นหยังถึงว่าคาดเคลื่อนหรือว่า อ่าเพิ่มเติม ขึ้นมาหลายกว่าเก่าแท้ว่าซั่นเนาะเพราะว่ามื้อก่อนนั้น ทางบ่เตียงเราได้ไปจ่ายพี่น้องเอ้ยก็คือ แปดพันห้าร้อย บาท เนาะมีปลายมันนิดหน่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยณมื้อนั้นเนาะอ่าแต่ว่ามาจ่ายมื้อเช้านี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาจ่ายมื้อเช้านี้ อ่า มันมีเพิ่มขึ้นมาอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีเพิ่มขึ้นมาอีก อ่ารู้สึกว่า สองหมื่น กว่าพี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮู้ว่าทางท่านหมอเพิ่น ลืมลืมลืมคิด อีหยังเข้าไปบ่หรือจั่งใดเนาะหรือว่า เอายาหรือเอาหยังส่วนใดมาใส่ให้น้องหมูหรือว่าเพิ่มเติม ทางเฮาก็ ยังบ่ฮู้เนาะแต่ว่าเห็นอ่าบ่เตียงไปเจรจาคุยหยังเรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็กับเอื้อยจาเนาะ พี่ต้อมบ่ได้มามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็มีอ่า ทางอ่าทีมงานเฮาสามคนบวกกับไอ้จานำแน่เป็นสี่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยทางพี่ต้อมเพิ่นสงสัยคงสิติดเวียกหรือว่าติดภารกิจเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ตอนนี้ก็ฮู้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าว่าเป็นหยังถึงว่าเพิ่มเติม เดี๋ยวเพิ่มค่าใช้จ่ายขึ้นมาอีกในมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าทางว่าเตียงก็คุยเรียบร้อยแล้วแล้วก็มี ใบชงใบเสร็จออกมาชี้แจง อ่าเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า เห็นว่าทางท่านหมอเพิ่น ลืมคิด อ่าพวกน็อตพวกหยังที่ว่าจับกามนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ามันมันสิมีอยู่หรอกอ่ามีอยู่บ่กี่อย่าง ที่ว่าเพิ่นลืมลืมคีย์เข้าคอม อ่าสิว่าง่ายๆก็คิดบ่เบิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็รวบรวมยังบ่ทันเบิดเพิ่นสรุปออกมาแล้ว อ่าได้จ่ายไปณตอนนั้นคือตามคลิปมันแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ที่นี่ มื้อเช้านี่เพิ่นก็ได้ออกบิลออกมาใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะมันออกบิลออกมาใหม่ก็เลยได้เสียเพิ่มเติมเนาะก็ หลายอยู่พี่น้องเอ้ยอย่างเนี้ยถึงมาบวกใส่กับ อ่าตัวห้อง ไอ ซี ยู นี่ล่ะต่อมื้อเนี่ยพี่น้องเอ้ยก็ตกอยู่ประมาณ อ่า สองหมื่น กว่าบาทเนาะ ก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องอาจสิมีคาดเคลื่อนแน่หน่อยนึงทางเพิ่นหมอเพิ่นลืมเนาะ อ่าจังใดเฮาก็ฮู้แล้วเดี๋ยว อ่าถ้ายังให้รายละเอียดอีกหน่อยนึงก็ เดี๋ยวทางบ่ตูนสิไป อ่าถามบ่เตียงให้บ่เตียงชี้แจงอีกนำแน่หน่อยนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือชี้แจงลงไปแล้วล่ะก็ทางช่องบ่เตียงแน่ทางช่องบ่จันแน่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าฟังเบิ่งพี่น้องเอ้ยเอาใจช่วยกันเนาะอ่าเป็นกำลังใจให้ทั้งน้องหมู่เพิ่นนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พรุ่งนี้พรุ่งนี้อ่าอาจสิได้ออกจากห้อง ไอ ซี ยู ว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็จะได้มาอยู่ห้องพักพื้นแล้วล่ะบัดที่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คงสิบ่แพงอ่าคืออยู่ในห้อง ไอ ซี ยู แล้วล่ะเนาะ อ่าก็ดีอกดีใจนำหลายๆเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณอ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่คู่สู่คนเนาะที่ อ่าเข้ามาให้กำลังใจอย่างล้นหลามเนาะทางทีมงานเฮาและว่าและน้องมูนั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณอ่าคณะทั้งท่านหมอทั้งแพทย์เพิ่นเนาะที่อ่าช่วยเหลือทั้งน้องมูอ่าเต็มที่ ถือว่าเก่งสุดๆดีพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่ตูนก็ดีอกดีใจน้ำได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเตอปล่อยคำลงแรงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปสั่นเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเฮาก็ได้อยู่ อ่าขอนแก่นนี่ก็เป็นมื้อที่ห้าที่หกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าก็มีคอมเมนต์มาก็หลายอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางบ่ตูนก็ได้อ่าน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 เบิดนั่นแหละผมมีเวลาตอบพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่ตูนก็ต้องกราบขอโทษขอโทษขออภัยนำหลายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มีแต่ว่ากดใจไปให้เนาะทางบ่ตูนก็ตอบบ่หวั่นบ่ไหวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ก็บ่ตูนก็ไล่อ่านเบิ่งทุกคอมเมนต์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่ตูนก็ป๊าดโธ่ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมานี่ก็ได้ อ่าบ่เคยเห็นคอมเมนต์หลาย แบบที่จักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่เคยเห็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชมอ่าทั้งช่องทาง อ่า ของทีมงานเฮาเนาะหรือว่าช่องทาง YouTube ของบ่ตูนบ่เตียงบ่จันและทีมงาน อ่าก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาธุพี่น้องเอ้ย ไปสั่นเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็ค่ำแล้ว เดี๋ยวสิ ไป ถามทั้งว่าเตียงอีกแน่จักหน่อยหนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นหยังมันมันคาดเคลื่อนแบบใดเดี๋ยวให้บ่เตียงชี้แจงรายละเอียดต่อจากคลิปตอนนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าตูนก็ฮู้มาอันคร่าวๆแล้วล่ะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังนํกันเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยไปสั่นค่อยค่ำลงแรงเสียงนกหนูฮ้องนี่ก็ กินฮอดบ้านกินฮอดช่องเลยได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ค่อยค่ำลงแรงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็ ตัดภาพมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็อยู่ที่โรงอาหารคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าก็สิมานั่งโอ้ลมกันก่อนจักหน่อยหนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยว ทางทีมงานเฮาก็ สิไล่ออกไปหา อ่ากินข้าวกินน้ำแล้วบัดทีนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือสิไปหากินข้าวเที่ยงนั่นแหละเนาะโอ้ เอาพี่น้องเอ้ย
เอา เอาเป็นจังไดเด้เราได้ไปสั่งเด้มื้อกินมื้อนี้
<laughs> ไม่ ไม่ยักนั่น
พี่พี่
โดยอ้าวพี่น้องเอ้ยจังได้อยู่พุ่นน่ะบ่
โอ้ยสบายดี สบายดี
สบายดีบาวลีกับบ่าวยาวโซมาลินน้ำพี่น้องเอ้ย
อื มเป็นจังไดเด้อยู่พุ่นเนาะ
โอ้สบายดีเด้อพี่น้องเด้
<laughs> เอาสบาย
โดย
อ
ดี
สบายดีพี่น้องเนาะ
บ่จันว่าเตียงพี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> ทีมงานเฮา
นี่แหละ
<laughs>
เบาดีพี่น้องเอ้ยเบายาว
อยู่ทางบ้านพุ่นเนาะ
เป็นกินฮอดคิดถึง มืดคือการอยู่พี่กะ
กันฟ้าลงฝนตก
หน้าเด้เข้าเด้เข้าแล้วนี่
ทางนี้ก็บ่ค่อยมืดปานใดมีไฟเนาะ
อืม
ไฟสว่างอยู่
โดย
เจ้านางอยู่ใช่น่ะ
นั่งอยู่โรงอาหาร
โรงโรงอาหาร
ชูนอาหาร
ศูนย์อาหาร
เออศูนย์อาหารใช่
โอ้โล่งนะมันรู้สึกว่า
<laughs> คือว่าแบบจังใดพูดดิ
อืม
เสียวๆจังได๋บ่ฮู้นะ
<laughs> อยู่
คือว่า เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นก็เลี้ยงข้าวก็ถึกน้องๆคือมีแต่ผู้หน้าจะชีดแต่ไปเท่าไหร่
เนาะเอ้ามัน
รับบ่นอนบ่
เฮ็ดได้ซะว่ามัน เลี้ยงกะมันมันไกลบ้านเนาะ <laughs> มันมาถึก มาถึกมัน
ก็ถึกภาคบ่
มัน
โอ้ย
ว่าง่ายๆก็แบบว่าไก่นั่นเอาไก่ฟากมามาคุณนะว่าง่ายๆนะ
ก็เลยยังบ่เต็มที่ปานใด
ยังบ่เต็มที่ปานใด
<laughs> พี่น้องเอ้ย
คือว่าเข้า โรงแรมหรูอาหารหรูอยู่คือว่านั่นแท้จะเนาะ
โอ้
โอ้ยกินก็บ่อิ่มมันน่ะ
อืม
ญาติตื่นโพด
ย่านพี่น้องเอ้ย
อิ่มมุกอิ่มใจรถกินชองค่ำๆก็จุกไปเบิดบัดนี้ เนาะเอาพี่น้องเอ้ย
เลย
พี่น้องเอ้ย
โอ้เดี๋ยวขออนุญาตไปรับสายอ้ายเพิ่นก่อนเด้อ
โดยโดยโดย
โดยโดย
เอฟ ซี โทรมาเนาะ
เออ หัวสั้นหัวค้อนแท้อยู่บ้านเฮาทางเข้าบ้านเฮาบ่
อ่าจังได้ฟ้าลงฝนตกอยู่บ่อยู่พุ่น
แม่นกำลัง ออกจากบ้านแล้วงู
โอ
อ๋อ
้
มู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 นั่นไหนมูแม่นนี่จะว่าตรงนี้
อ๋อ
อ๋อ
หมูแม่ลูกอ่อน
คน คนคนละหมู่บ่
โดย
โอ้นึกว่าแม่น้องหมู่นี่นะ
หมูแม่ลูกอ่อนคอนแคนโดย ได้
โดยโดย
ได้สร้างมาสู่ลูกสู่เมียกินมื้อนี้
มีอย่างอยู่
บ่
ยังบ่มีหยังอยู่
อ้าว
เป็นลูกข่อยแต่ยังไม่ได้มีอย่างน้องอยู่เลย
อาย
เฮ็ดจังได้อย่าฮะ
ซื้อมาฝากลูกฝากเมียนี่กว่าแนวแซ่บๆ
อืมหาซื้อเมื่อนี่เด้อค่ำแล้ว
ทำกับไฟมีนี่แหละ
โอ้ยเนาะกินแต่แกงหน่อไม้เนาะ
เอ้ ยพี่น้องเอ้ย เว้ายาวก็บ่ดีโทรมา
ไม่เห็นอยู่ว่าแต่อยู่นี่นะพ่อจ๊ะ
ถามข่าวถามข่าว
อืม ข้าวถามข้าวพี่น้องเลยเนาะ
โดย
เออเพิ่นก็
โดยจะได้เงินใช้เงินช่อยยังพอมีอยู่บ่
มีอยู่เนาะเงินกีบเงินบาทนี่แหล้วเบิดแล้ว
ลดหน่อยถอยลงก็ได้บ่ดีเอ้ย
โอ้ย
เออ
อันบ่บ่มีก็โทรเอาเด้อลูกกับเมียไปมาเด้อ
โอ
บ่ได้ว่าจะช่อยได้
้ย ถามนึกว่าเพิ่นสิช่อย
ถามซื่อ
นึกว่าเพิ่นสิช่วยสิดอกถามก็ได้
ให้ลูกให้เมียขายข้าวขายน้ำมันก็ว่าไปแล้ว
โอ้ยครับบ่ได้นั่นปานใดดอกอันเพิ่นเอ่อมาเยี่ยมมายามเพิ่นก็เอาแนวผักแนวต้อนมาให้กินอยู่บ่ได้อันนั้นปานใด โดย
ก็พอได้อยู่
บ่ได้คอยซื้อข้าวซื้อน้ำปานใดดอก
ดีแต่ว่ามี เอฟ ซี เป็นเลี้ยงเนาะ
แม่น
แม่นโอ้ยเพิ่นให้การต้อนรับดีได้ ทางพี่
โดยโดยโดยโอ้ยอยากไปอันนี้
น้ำใจเพิ่น ล้นหลามเลยบ่ลีบ่ยาว
แม่น
ต้อนรับอย่างดี
โดย ที่รับที่นอนหมอนมุ้งพาเที่ยวพาหยังพี่น้องเอ้ยโอ้ถ้าเพิ่นเมื่อบ้านเฮานี่
บ่ฮู้ว่าสิ
จักสิรับเพิ่นแนวใดล่ะ
<laughs> บ่ฮู้ว่าสิต้อนรับเพิ่นจั่งใด บัดเพิ่นเมื่อเที่ยวเมื่อ เลาะดินเมื่อชมอยู่บ้านเฮา
แกง
แม่น
แกงไม่ก็ตำมะฮุ่งบ้านเฮาน่ะ
อ้าวเนาะ
<laughs> ปิ้งไก่เซโนสิบ่
โดย
<laughs> เป็นอาหารประจำ
โดยเป็นได้ได้ รองเท้าราคาแพงเป็นได้ได้ใส่เลยก็มันนั่นอยู่บ่
โอ้ใช่แล้วก็
เป็นได้บ่จัน
โอ้รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นหลายได้เนาะ
มาให้บ่ยาวจับแน่จับมันเลยเนาะ
อืมโอ้ยเมื่อน่ะจึงจับเด้อ
โดยโดยโดย
<laughs>
เอ๊ะเอาไป อยู่กันแรงไป
โดย
ไปถึงไหวไปเลย
มืดเลยเนาะทางนั้นเนาะ
เป็นได้น้องมุน้องน้องโมเพิ่นเป็นได้ได้โอเคอยู่บ่เพิ่นนั่นอยู่บ่
น้องโมบ่ก็โอ้ยเนาะเพิ่นก็ยังอยู่ห้อง ไอ ซี ยู อยู่ อยู่ในมือแพทย์มือหมอเพิ่นนั่นแหละ
ไอห้อง ไอ ซี ยู นี่มันมันย่อมาจากหยังบ่จัน
เอ้าถามว่าจันก็ซ้ำถามหัวเข้าเจ้าเองหั้นแหล้ว
อืม
เอ้าโอ้ยเกินบ่ ฮะมันยังบ่พ้นขีดอันตรายหรอวะ
อืม
พ้นพ้นขีด
ได้ไหน
แม่นยังยัง
แล้ว
ยังเป็นห้อง
แม่นบ่
แม่นยังบ่ทันยังบ่ทันพ้นขีดอันตรายเด้อ
ไปบ่จักบ่ได้เลยจังวะ
แม่นแต่ก็ยังแบบว่าใช้เครื่องหายใจเนาะเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะพี่น้องในการປິ່นปัวอยู่หั่นเนาะจักน่าสิย่อมาแบบนี้มั้งว่าจันก็บ่ฮู้คือกัน
อืม แม่น อืม <laughs> เลย
เนาะ
ก็เอาง่ายๆน้องเพิ่นก็ดีขึ้นตามลำดับเนาะ ดีมื้อดีวันนั่นแหละ
อ่าอ่าอ่า
เนาะ
<laughs>
อ่า เลยเลย เออยังบ่มื้อใดสิมาเยี่ยมอันบ่สิมาเยี่ยมที่มื้อใดสิกลับมาฟังพี่จุ๊บเจ้า
ก็
ยังว่าพี่น้องเอ้ย
ยังยังยังบ่ฮู้เนาะ
อ่าพาเพิ่นดีเพิ่นเศร้าเพิ่นแหละ ถ้าหมอเพิ่นบอกว่ากลับบ้านได้เด้อซั่นก็จังว่าเมื่อเนาะ
ครับบ่ อ่ามีแต่ว่าถามมาพร้อมน้องมูเลยนะว่าง่ายๆเนาะ
แม่นเพราะว่าน้องเพิ่นก็บ่มีไผเด้อยู่พี่มีแต่เอื้อยผู้เดียวเนาะ
แม่น
บ่มีผู้วิ่งบ่มีผู้แดนบ่มีผู้ อ่าพากลับพาหยังนั่นแหละเนาะน้องเพิ่นก็ส่ำ แบบบ่ฮู้หยังเลยนั่นแหละ มีแต่เอฟ
โดย
ซี ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็มีพวกเฮานี่แหละเนาะให้การ อ่าเบิ่งแยงเพิ่น
อ่าอ่าอ่าโดยโดย บ่ซั่นบ่ก่อนเลยอันบ่จันเลย
อืม ทางทางออกบ้าน
<laughs> ทางบ้านเฮาเนาะ
แม่นสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถนนหนทางพี่น้องเอ้ย
เอาจังได๋ก็สู้ๆแล้วทางนั้นก็ได้เด้
โอ
อจาก
โด้
ย
จากบ้านไป
ย
จักมื้อแล้วนี่ฮะดูเจ้า
อืม ก็
อ่าหกมื้อแล้ว
ถ้าหกมื้อแล้วเนาะอาทิตย์หนึ่งได้ได้นี่
อาทิตย์หนึ่งแล้ว
อ๋อเป็นเนาะ
อืม
จะบูมเดี๋ยวพอดีได้ได้อาทิตย์หนึงพอดีฮะเออ
ได้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
อาจสิประมาณ
ไป ไปไปโอเคเด้อสวัสดีเด้อ
โดยขับรถขับราง
อ่าขับรถขับลางครับรอดปลอดภัย
โดยโดยโดยโอเค
ไปทางใดก็มีคนหักคนหอม
เราอยู่ดีดี
<laughs>
โดย โดยโดยโดย
โด
โอ้ยเอาพี่น้องเอ้ย
ย
โดยสบาย
สบายด
สบาย
เจ้า
ี
ดี
เจ้าเจ้า
เจ้าสบายดี
สบายดีเด้อ
โดยโด ยโดย
บ่าวยาวบ่าวดีพี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะ
โดย
อืมกินฮอดกินถึงบ่ซั่น
โทรมา ตามข่าวตามข่าวเนาะ
เลย
อ่าว่าจันเลย ว่ายาบ่ดี
เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเวลาเนาะมาเฮามารับฟังเพลงกันต่อเลยเอาบ่แม่นเด้ <laughs> เออเว้าไปนั่งรับสายหลายเราคิดเป็นเป็นดีเจแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อุ้ย อุ้ย สิเป็นดีเจจัดเพลงบ่โอ้ยนอเจ้าก็ได้นอ
โอ้ย เอ่อฟังเพลงหลายๆพี่น้องเอ้ยเว้าหน่อยๆได้กันเนาะพี่น้องเนาะ
หน่อย
เว้าไปแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย เราจันก็ได้
เออ โอ้โนหัวมอนพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ไป ย้ายสำเฮาบาดนี้หากินอ่าซื้อกับข้าวกับน้ำขึ้นพุ่นแล้ว เนาะ สินอนแต่เวียงแต่เว้นก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เมื่อยบ่
เมื่อยละ
พี่น้องเอ้ยเนาะทั้งเฮาก็ได้ลงมาแต่เยี่ยมน้องหมูเป็นที่เรียบร้อยเนาะบ่จันเนาะ
เนาะ โดย
อ่า เรียบร้อยแล้วทั้งเฮาก็จะได้ไปหากินข้าวกินน้ำบัดทีนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พากันไปหาซื้อ
อ่า ทั้ง
ส่งซื้อหยังใส่ซะก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะอยู่หลายมื้อหลายวันแต่ยันมันหมิ่น
มันบูดมันเน่าแล้วเนาะ
มันเน่าเลย
เฮ้
เออ
ยพี่น้องเอ้ย
ฝนตกดีขนาดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้หากระยุดเมื่อกี้นี่ เนาะปานทั้งฟ้าหัว
แม่น
อ่า มีหลายอยู่คอมเมนต์เข้ามาว่าป้าถ้าซุมเจ้าอยู่ต่อไปนี่เนี่ยท่วมขอนแก่นอยู่ว่าซั่น โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อนี่แหล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเนาะน้ำฝนตกก็สิแข่งน้ำออกแกงก็สิลอยมาหาแล้วพี่น้องเอ้ย
คือว่าแล้ว เฮ้ยบ่จัดเนาะ
เนาะ
เอาบ่เตียงมาแล้วบัดที่นี่พ่อแม่พี่น้องไงเนาะอ่ามาแต่รับสาย
โดย
เอฟ ซี บ่
แม่นแม่นเพิ่นเพิ่น้ชวนไปกินข้าว
โอ อ
โอ้พี่น้องเอ้ย
ืม
พี่น้องเอ้ย
เนาะ
ว่าเตียงเพิ่นเนาะอ่ายังเป็นห่วงนำน้องเพิ่นอยู่ว่ายัง
โดย
อาการบ่ค่อยดีปานใดว่าซั่น
อืม
พี่น้องเอ้ย
อืมอืมอืม
เอฟ ซี เพิ่นก็มา
เพิ่นโทรมาบอกไม่บ่
ฮะ
เพิ่นโทรมาบอกไม่บ่หรือจังใด
บ่ได้โทรมาบอกใหม่แหล้วเพิ่นเอ่อเพิ่นบอกเมื่อกี้นี่แหละโทรแนวใดพยาบาลอยู่นี่นะ
โอ
อื้
อ่าอ่าอ่าโดยพี่น้องเลยเอ้าทั้งพี่ทั้งน้องเพิ่นก็คงสิอาจรู้อาจทราบแล้วเด้อเนาะไอ้เรื่องค่าใช้จ่ายก็อยากให้ชี้แจงทั้งเงิน
ม โดย
อ่าช่องประตูน้ำเพื่อว่าบางท่านเพิ่นบ่ฮู้เนาะก็เป็นหยังคือว่าอ่าใช้จ่ายเพิ่มสูงบ่หรือจังใดมื้อนี้
โดยการน่ะตัวค่าใช้จ่ายนั่นก็
มันเป็นจังใดก็
อันที่เพิ่มเพิ่มขึ้นสูงก็ อ่า มันสิมีอันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามีค่า ค่าอิหยังก็ค่าค่าอันค่าน็อตจับคางเทียมหั้นแหละตั้งแต่มื้อเพิ่นมื้อน่ะผ่าตัดแหละ อ่าเพิ่นลืมคีย์ลงใส่ว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเนาะทางหมอเพิ่นบ่ได้คีย์มาให้
อื ม
บัดนี้เพิ่นคีย์ลงในคอมมาเพิ่มหั้นนะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่มขึ้นมาอีกหมื่นหมื่นหมื่นสี่กว่าๆตัวนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ
เดี๋ยวไปเบิ่งในคลิปบ่เตียงก็ได้บ่เตียงเอาเอาใบเสร็จให้เบิ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
้ โดย
อ่าบัดนี้ก็ตัวค่าห้องฉุกเฉินค่าพักฟื้นอยู่ห้องฉุกเฉินนั่น เจ็ดพันห้าร้อย บาท
อื
รวมๆกันประมาณ
ม
หมื่นสองพัน กว่าๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็แพงแน่เพราะเพิ่นเติมเลือดพร้อมถุงหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อ๋อเพิ่มเลือดอีก
แม่นๆก็สิประมาณนี้
โอ้ โดยพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย ก็เลยสูงลิ่วแหน่หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> ตกใจทั้งเฮากันเนาะ
โดยโดย
<laughs> คือว่ามันต่างจากไอ้มื้อจ่ายมื้อแรกจังซี่นะเนาะเออเพราะว่าแท้จริงแล้ว
แม่น เพราะว่ามันมันก็มันแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมันเป็นการผ่าตัดเนี่ยมันก็ถือว่ามัน บ่มีหยังแน่นอนหั้นนะพี่น้องเอ้ยคือว่าอาการเพิ่นน้องเพิ่นถ้ามีไข้ขึ้นนู่นนี่นั่นเพิ่นเอายาใส่บัดนี้เพิ่นก็เพิ่มเพิ่มมาอีก หรือว่าเอ่อเพิ่นเพิ่มเลือดเพิ่มหยังมันก็เพิ่มมาอีกซี้นะพี่น้องเนาะ
อืม
อ่าซึ่งอันนี้เราเว้าหยังบ่ได้เลยมีแต่ว่า ให้รอฟังหมอเพิ่นชี้แจงมาอย่างเดียวเพิ่นบอกว่าแนวใดเราก็จ่ายไปตามเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่า ก็มีประมาณนี้
อ่าก็ จะสิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาจังใดก็มีแต่ว่าถ้าติดตามรับชมเบิ่งเนาะแต่ละช็อตแต่ละช็อตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าว่าเป็นจังใดได้ออกมื้อใดเนาะทางเฮาก็ยังอ่า
โดย โดย
ยังบอกบ่ได้เนาะ
โดยโดยแม่น
อ่ายังบอกบ่ได้ว่าจะได้ออกมื้อใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่าก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆเนาะไปสั่นเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะค่ำละบาดนี้นี่
โดยโดยโดยไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
หากินข้าวกินน้ำเนาะเอาสำบายดีเด้
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้
อโดย
อโดยโดย
อ่า เอาก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือทางบ่เตียงชี้แจงรายละเอียดนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่าเพิ่นลืมอ่า อุปกรณ์พวกน็อตที่ว่าจับคางอ่ากระไตหรือว่ากามนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เพิ่นเลยมาบวกใส่มื้อนี้ก็อ่าค่าใช้จ่ายก็เริ่มเลยเพิ่มสูงลิ่วขึ้นมาแน่หน่อยนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าโตพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามนะครับชมเนาะอ่าบ่ข้ามโฆษณาและให้กำลังใจโดยตลอดมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะอ่า ไปสั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางอ่าทีมงานเฮาก็สิได้ขอ อ่าลงคลิปเป็นระยะระยะให้พี่ให้น้องได้รับชมนำกันเด้อว่าเป็นจังใดการเปลี่ยนแปลงจังใดคลาดเคลื่อนจังใดทางทีมงานเฮาก็จะได้อ่าเอาคลิปลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับชมนำกันเป็นระยะระยะพ่อแม่พี่น้องไงเนาะก่อนอื่นทางมาตูนก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดชูผู้ชูคนที่เข้ามาติดตามนะครับชม แล้วก็ บ่กดข้ามโฆษณาเด้อเนาะทางมาตูนขอบคุณขอบคุณหลายๆไปบ่ว่าหลายอย่าห่างพ่อแม่พี่น้องเลย พบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้มาตูนขอกล่าวคำว่า สำบายดี พี่น้องบ๊ายบายไปแล้ว